ขณะเดียวกันก็มีส่วนผสมของคนเก่าซึ่งเราอาจจะ
นี้
<laughs> คุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ได้หวังเป็นรัฐมนตรีนายกครั้งนี้สมัยเดียวเขาหวังที่จะเป็นนายกสมัยหน้าด้วย คือคุณอนุทินตอนนี้เนี่ยเขามีโอกาส แต่ว่าเขาก็ ต้องอาศัยการประนีประนอมภายใต้โครงสร้างเก่าด้วยคือเขามีโอกาสที่พรรคประชาชนเนี่ยเปิดให้ โดยไม่ไปร่วมรัฐบาลทำให้มีเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยเป็นจำนวนมากอันนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้เขาสามารถที่จะสร้างรัฐบาลที่มีภาพลักษณ์ที่ดีได้ แล้วเขาก็ทำได้ระดับหนึ่งนะถึงว่าไม่ได้ดีมากอะไรกันก็แล้วแต่เอาคนนอกเข้ามาจำนวนหนึ่งแล้วก็ได้รับการตอบรับในแง่ของประชาคมทางธุรกิจเศรษฐกิจมากพอสมควรทีเดียวสำหรับคนที่มารันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสร้างความมั่นใจอันหนึ่ง
เอาคนนอกเข้ามา
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยอันที่จริงก็ต้องเป็นผลพวงที่ได้มาจากพรรคประชาชนให้ ด้วยเช่นเดียวกันนะที่ทำให้สามารถทำแบบนี้ได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบรัฐบาลแบบเดิมๆเนี่ย
รวมกับพรรคการเมืองด้วยกัน
ถ้าเป็นแบบเดิมๆเนี่ย คนเหล่านี้ไม่มีทางที่จะเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีหรอกนะเขามีแต่ตัวแทนของพรรคการเมืองซึ่งเราก็อาจจะมองแล้วก็อาจจะส่ายหน้าก็ได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในตัวของพรรค ภูมิใจไทยเองผมว่าตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเยอะนะครั้งนี้นะ เยอะหลายคนนะที่เข้ามา ที่เห็นอยู่ 3-4 คนหรืออะไรเนี่ยแล้วก็หลายคนก็เป็นคนหน้าใหม่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ประวัติเท่าไหร่บางคนก็แน่นอนละอาจจะเป็นตัวแทนของ
ครับ
รุ่นพ่อรุ่นแม่ของตัวเองแต่ว่ามันก็ยังเป็นคนใหม่ที่ภาพยังไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้เสียมากมายนักแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะเอาคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีส่วนผสมของคนเก่านะซึ่งเราอาจจะ
ดี
<laughs> อยู่บ้างแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอะไรแบบนี้เป็นทีนี้ถ้าไปดูปีกของพรรค ผสมอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญคือมันเป็นรัฐบาลที่มันเป็นการผสมระหว่างพวก อุปถัมภ์ท้องถิ่น แบบเดิมบ้านใหญ่ แล้วก็ คนรุ่นใหม่ที่เป็นตัวแทนของเครือข่ายอำนาจเดิมเข้ามาซึ่งอันนี้ก็ตีว่าเป็นกลางๆนะ แล้วก็คนที่เป็นเทคโนแครตที่เป็นคนนอกก็จะเป็นองค์ประกอบ3ส่วนนะ ซึ่งก็ดูดีกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย มากพอสมควรด้านในแง่ขององค์ประกอบของรัฐบาลชุดนี้นะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่า คุณอนุทินเนี่ย สามารถที่จะกำลาบ คนที่อาจจะสังคมตั้งข้อสงสัยไว้ ได้มากน้อยขนาดไหนเพราะถ้ากำลาบไม่ได้เนี่ยแล้วทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย มี พฤติการที่ซ้ำรอยเดิมในอดีตที่ถูกตั้งคำถามเนี่ยภาพลักษณ์ของรัฐบาลอนุทินเนี่ยก็จะเสียหายอย่างย่อยยับทีเดียวเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมไทยถึงแม้ว่ามีเวลา4 เดือนแต่คุณไม่ทำ นั้นเป็นโอกาสดีแต่ไม่ใช้โอกาสแต่ผมก็ยังเชื่ออยู่ระดับหนึ่งนะเพราะว่าคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ได้หวังเป็นรัฐมนตรีนายกครั้งนี้สมัยเดียวเขาหวังที่จะเป็นนายกสมัยหน้าด้วย
ฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
แล้วก็ เพราะงั้นเขาก็ต้องพยายามจะสร้างภาพลักษณ์ประคับประคองแล้วก็ให้ถ้ามีอะไรที่แหลมๆมาเนี่ยเขาก็อาจจะปรามต้องเบรก
คือ ต้องเบรก คือไอตอนเริ่มต้นเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องมีทั้งสองกลุ่มอยู่ในรัฐบาลนี้เนื่องจากว่าที่มาแต่ถ้ามองในมุมหนึ่งอย่างน้อยได้เสียงมาฟรีๆ143
อืม อืม
เสียงจากพรรคประชาชนเนี่ยมันก็เลยทำให้โควต้าเก้าอี้มันจัดการได้ง่าย
ใช่
ถ้าจับในกลุ่มการเมืองเหมือนกันเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
มันก็จะมีแต่คน
คนแบบเดิมๆอ่ะคนบ้านใหญ่ทั้งนั้น
แบบนี้ แต่ทีนี้หลังจากนี้ อยู่ที่การกำกับของนายกแล้ว
ใช่
ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า